สูตรคุมค่าที่ฉีดทับข้าวโพดได้ทุกสายพันธุ์นะถุงนี้เลยค่ะ เสือโซนซีนค่ะ ชื่อสารสามัญว่ามีโซไตรโอนบวกอะทราซีนค่ะ เป็นสูตรเม็ด เข้มข้นกว่าสูตรน้ำ3 เท่าค่ะ ทั้งคุมและฆ่า ใบแคบใบกว้างกกนะ ตายดีคุมได้ดีค่ะ ซึ่งถุงนี้เนี่ยสามารถฉีดทับข้าวโพดได้เลย ทุกสายพันธุ์ค่ะ เหมาะในช่วงข้าวโพด 15 วันขึ้นไปหญ้าไม่เกิน 30 วันนะ จบได้เลยค่ะ ทีนี้เสริมให้ว่าถ้าของใครที่มีพวกเถาเครือเยอะๆอะค่ะ ถ้ามีเถาเครือเยอะบวกตัวไตรโมไปได้เลยค่ะ คนนี้ค่ะ ชื่อสารว่า 2,4-D บวกพิคลอแรมนะ ใบกว้าง กก เถาเครือ เถาเลื้อยนะ ต้นแข็งตายยากก็ลงได้หมดค่ะ ลูกค้าสามารถใช้เสือโซนซีน 2 ถุง ไตรโม่ 1 ขวดเนี่ย ผสมพ่นพร้อมกันนะ ทับข้าวโพดได้เหมือนเดิมค่ะ ใช้ได้ 10 ไร่เนาะตามนี้เลยค่ะ